ถ้าเป็นรอบมัธยมนี่จะเป็นรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับเพราะว่ามีจำนวนนักกีฬา เยอะนะครับ และหลังจากที่ทำการแข่งขันกรีฑาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ แข่งขันกีฬา ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลรุ่นอนุบาลรอบรองชนะเลิศ
รายการต่อไปเป็นรายการที่สามครับ
กีฬาวอลเลย์บอลแม่ใจครับ
แข่งรอบคัดเลือกห้าสิบเมตร
รอบ ชิงชนะเลิศอันดับสามและ ชิงชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยนะครับ
วันนี้นี่จะเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกครับเพราะว่าในการจัดกิจกรรมรู้สึกว่าจะมีการจัดสามวันนะฮะสองห้าสองหกสองเจ็ดธันวานะฮะ
ต้องชิงที่สาม ระหว่างโรงเรียนบ้านสันติม่วงกับแม่อ้อยนะครับ วอลเลย์บอลแม่ใจครับรอบชิงชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ชนะเลิศนะครับระหว่างโรงเรียนบ้านป่าตึงกับโรงเรียนบ้านแม่ใจครับ
ว่าที่ร้อยตรีเสรี
จะมาลุ้นว่าโรงเรียนไหนจะเป็นแชมป์แม่ใจครับสำหรับวอลเลย์บอล
ตอนนี้สีม่วง หน้ามาแล้วจากสีแก้วมูลเสกสารมาแล้ว เป็นเป็นนครขันคำปากไฟใต้ยังออกมาเจีย
ตอนนี้ก็ยัง มาเริ่มในการแข่งขัน
น้องชอบจิตของ ที่เห็นแวบๆแถวๆ
รายการที่สามเตื้อนะฮะ อ่าตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมทั้งทีมงานกรรมการ
ครับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองนักเรียนครับ ถ้าท่านอยากจะสนับสนุนการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ
คุณครูเอาเด็กๆนั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวรอ
ก็ สนับสนุนได้เลยนะครับ
คณะกรรมการแป๊บหนึ่งนะครับ
กองเชียร์ครับ
คาดว่าปีนี้เราน่าจะมีสลุง เดินไปหาท่านเช่นเคยนะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมนักกีฬาซึ่งเป็นบุตรหลานของท่านเองนะครับที่จะแสดงออกถึงความสามารถ ทางกายและทางใจเพราะกีฬานั้นสอนให้รู้แพ้รู้ชนะ และรู้จักการให้อภัยซึ่งกันและกันครับ
อ่ะช่วงนี้เราไปดู กองเชียร์แต่ละโรงเรียนเชียร์กันสักหน่อยนะฮะ อ่าเพราะว่าการแข่งขันรายการที่สามยังบ่พร้อมเตื้อนะฮะ อ่าเอามาพอกองเชียร์ ของโรงเรียนบ้านเราบ้านแม่ซุกแล้วก็ อันนี้บ้านน่าจะเป็นดงอินตานะฮะ อ่า โอ้โหประชันกันสามโรงเรียนนี่ มวยถูกคู่จริงๆนะสามโรงเรียนเลยเนี่ย
ขอเชิญท่าน กัปตันกีฬาของโรงเรียนเป็นบ้านสุขร่วมเชียร์แล้วนะครับ แต่เราต้องทำได้ไปด้วยแล้ว ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่
อ่ามาดูบ้านเราห้อง
กำลังเตรียมความพร้อมในการ แข่ง กรีฑาวิ่งกำลังจะให้แข่งขัน ดังนั้นก็ไม่เป็นการเสียเวลาในช่วงพักเกมนะครับสนาม คอยตรวจสอบซึ่งก็ ได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบนักกีฬา
บ้านเรานะฮะอ่า
โรงเรียนทั้งหมดของเราสิบสองสุรินทร์
เอามามาดู
คุณ ชายสอง
แม่ซุกนะ
แล้วก็คณะทั้งหมดนะครับก็ทำหน้าที่ในการตรวจสอบโครงสร้างของนักกีฬาตามที่ท่าใบสั่งที่แยกประเภทนักกีฬาทุกคนของแต่ละโรงเรียน ดังนั้นแต่ละโรงเรียนก็ให้ส่ง ใบสมัคร นะครับ
โหนี่สู้ครับดงอินตาสู้
การตรวจสอบนักกีฬาให้ฝ่ายตรวจสอบนักกีฬาที่จะได้เตรียมนักกีฬาในการวิ่ง ในระยะต่างๆนะครับเพื่อจะได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของ
อ่ะ มาดูฝั่งนี้ห้องนะ
ฝ่ายจัดตัวนักกีฬานะครับ
คลิปนี้ก็ถือว่าเรามาดูบรรยากาศของกองเชียร์ก่อนนะ
นำโดยท่านผู้พรเพชรประธาน นะก็ได้ทำหน้าที่ในการ
ผมก็ จะพยายามเก็บบรรยากาศ
จัดตัวนักกีฬา ที่ต้องวิ่ง
จุดละนิดจุดละหน่อยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะเพราะว่า
ฝ่ายส่งตัวนักกีฬานะครับฝ่ายส่งตัวนักกีฬาทุกโรงเรียน
วันนี้นี่ น่าจะมี
แล้วก็ให้ส่งตัวนักกีฬา
การแข่งขันกีฬานี่เป็นรอบคัดเลือกอยู่นะ
ให้ฝ่ายตรวจสอบนักกีฬาด้วยนะครับในตอนนี้
เดี๋ยวเอาไว้ วัน
เพราะว่า
ชิงชนะเลิศนี่คงจะหาโอกาสเวลามา
ปกติตรวจสอบใบเสร็จก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
เก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะแต่วันนี้เขาโดยรวมก่อนนะ
ปีนี้ก็เป็นเวลา ที่สิบเอ็ด โมงแล้วนะอยู่ที่ประมาณหกนาทีเรายังไม่วิ่งเลยสัก
<laughs> ได้แข่งครับเพื่อนก่อนนี่
ก็ขอความร่วมมือนะครับในการที่เกิดให้ทั้งแข่ง
ได้แข่ง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายส่งตัวนักกีฬาฝ่ายตรวจสอบนักกีฬา
อ่ามาดูครับอนุบาลแม่ใจ
ให้ทำหน้าที่ของท่าน ให้ รวดเร็วด้วยนะครับเพราะว่า ใกล้จะสมัครเราแล้วนะ
ค่อย
คณะกรรมการฝ่ายตัดสินและผู้ช่วยกรรมการนะครับ ก็มีหน้าที่ในการนำนักกีฬาเข้าประจำจุดต่างๆและตรวจสอบตำแหน่งนักกีฬาแล้วก็ประจำลู่วิ่ง นะครับก็จะมีหลายท่านหลายท่าน ก็ขออนุญาตอ่านชื่อนะครับท่านผอ.พรชัยที่เป็นประธานกรรมการก็มีคุณครูคุณครู คุณครูชาติคุณครู คุณครูคุณครูพรทิพย์ คุณครูที่คุณครูสุภาพคุณครูวัฒน คุณครูธนวัฒน์คุณครู คุณครู คุณครูกิติศักดิ์คุณครูพุทธพงศ์คุณครูที่วารุคุณครูคุณครูสุไทยคุณครูนิเวศคุณครูธงชัยคุณครูชัชวานคุณครูสมชายซึ่งทั้ง ยี่สิบกว่าท่านนะครับก็จะทำหน้าที่ในการนำนักกีฬาเข้าประจำจุดต่างๆและจากฝ่ายตรวจสอบแล้วก็จะมี
ป้าเป็นมือกลองนะนุ่น หลายอาชีพเนาะ สุดยอด น้องนุ่นนะ
ในการ พักผ่อนนักกีฬาวิ่ง ในประเภทต่างๆนะครับฝ่ายปล่อยตัวก็มีท่านพ่อขุนชัยคุณครูสมชาย
โอเคครับผมก็
ว่าที่ร้อยตรีนิพิษเวียงคำคุณครูสมภาคนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้า
อันนี้เป็นฝ่ายปล่อยตัวตัวนักกีฬานะครับ
มาดูการแข่งขันกันครับในรายการวิ่งห้าสิบเมตรรายการแรกได้รับคัดเลือกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เตรียม ตรวจการเปสให้กับนักกรีฑา หลังจากฝ่ายตรวจสอบตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว